Yeah. คือตอนนี้กำลังสิพากันลงเฮือละ สิไปหลวงพระบางนะครับ กับร่วมก๊วน ก็มีสาวญี่ปุ่น Sorry, miss, where you from?
Germany.
Oh, Germany. Hi, can you say hello, my friend, in video? <laughs> And Manami, please say hello, my friend. นี่เพื่อนร่วมก๊วนนะฮะ กำลังสิไปหลวงพระบางลงเฮือ แต่ฝนก็ตกตก Be care นะ This is road not good. Street not good. บรรยากาศหนาว น้ำโขงนะฮะ ฝนตกนะ เฮือของเฮานะครับ กำลังสิออก เฮือออก 11 โมง เพิ่นว่า ถ้าซื้อตั๋วแล้วจะต้องฟ้าวขึ้น ถึงสิกำหนดเลขที่นั่งก็นั่งบ่ได้ เขาเจ้าก็ไปนั่งของเฮาคือเก่า ว่าซั่น เฮาต้องไปนั่งก่อน ว่าซั่น Oh, that's queue. Queue for today นะ ฝรั่งก็เริ่มไปนั่งละนะครับ เบิ่งสภาพแม่น้ำโขงนะฮะ ก็โอเคนะ เริ่มต้นทริปจากเมืองห้วยทรายนะครับ ไปหลวงพระบาง แล้วก็สิไปจบอยู่เวียงจันทน์ ณ เบื้องต้นก็คือก่อนจะถึงหลวงพระบางนี่ก็ประมาณคืนหนึ่ง คืนที่สองยังสิฮอดหลวงพระบางนะฮะ ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิไปฮอดเวียงจันทน์มื้อใดนะครับ อันนี้ก็ไปละเมืองห้วยทรายนะฮะ บรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็รถเพิ่นสิถ่าขึ้นแพ หรือว่าถ่ามารับของจากฝั่งไทยมาขายนะฮะ เรือก็ออกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวย่างขึ้นเรือก่อน ฝรั่งก็นั่งถ่าหลายแล้ว เซาเท่านี้ก่อนเด้อวิดีโอ สบายดี